บ่อยู่ มันอยู่ตัวเดียวน่ะ
อย่าว่ามันแล่นออก
อีหยังลูก อีหยัง โอ้ แข้งปลา นี่มาแข้งปลา หน่วยงามดีเนาะ อีหยัง นี่บักแข้งขมปลาบ่นี่ นี่ เคยเจียว
เดี๋ยวดมก่อน
โอ้ย มือข่อย
โอ้ย ไก่ดับแนวเลย เฮ้ย มันบ่มีกลิ่นน่ะ เดี๋ยวก่อน
พอมันขมๆ ตัวลูก
นะ เอาเข้าปากกันบ่นี่
ชิมเบิ่ง ขมเป็นยา <coughs> สุดยอดเลย
อันนี้ได้หน่วย อันนี้เลย สี
เดี๋ยวสิลองชิมหน่วยสุกเบิ่ง
แค่ขอลูกหนึ่งเด้อ
ส้มๆ
Very good.
โอ้ นี่เด้ต้นแดง อยากกินหน่วยมันคือเสียน นี่ช้างเผือกกำลังเอาเหือออกก่อนเด้อ อันนั้นก็นั่งให้กับ โอ้ เก้ยเก้ย นั่งให้กำลังใจอยู่พัง อย่าอมเด้อน้ำนั่น อย่าให้เข้าปากเด้อ
ขึ้นเลย
อันนั้นหูสอนเว้ย สอนนะป้า คอใหญ่เด้อนั่นเด้อ ยายสิต้มให้กิน